สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับเดี๋ยวผมรายการ XI Channel วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Mask Rider Kabuto ทุกคนก็ ผมก็ว่าจะ cast นานแล้วแหละแต่ก็ไม่ได้ cast สักที ส่วนอุลตร้าแมนเน็กซัสก็ไม่เล่นต่อสักที พอดีว่าผมทำงานนะฮะ ก็นั่นแหละต้อง ใช้เวลาหน่อยกว่าจะว่างมาทำคลิป นะครับ มาเราจะมาเล่น ที่ในเรื่อง Mask Rider Kabuto ก่อนเลย พี่เทพเทนโดโซจิ อันเนี้ยผมลบ save ให้นะ ผมลบ save ออกเลย เพื่อที่จะได้เล่นแบบนี้ไปเลย ผมไม่ซีกันละ เพราะตอนแรกผมไม่ได้เก็บตัวละคร ตอนแรกผมเน้นเล่นสนุก ผมไม่ได้เก็บตัวละครอะไรเลย เดี๋ยวผมจะเล่นพาเก็บตัวละครให้ครบเลยทุกคน ก็เอาแบบครบทุกตัวเลย ก็ดูไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมจะพาเก็บครบทุกตอนเลย ทุกตอนอะไรล่ะ ทุกตัว อันนี้เวิร์ม บุก เวิร์มบุก เวิร์มหรือกบก็ไม่รู้ แม่งท้อเลย ถ้ามีเสียงอะไรเข้าก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มาข้ามเลยดีกว่า ตอนที่หนึ่ง เราต้องเล่นเป็นเสกก่อนนะทุกคน มา โอ้ สแปม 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 X ดันหนึ่งต้องสแปม X ผมลืมบอก ถ้ามีอาการแหลกตอนไหนก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่ามันไม่ได้ลื่นตลอดแล้ว เครื่องผม มันไม่ได้แรงขนาดนั้น เดี๋ยวถ้าว่าผมเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่ได้ก็นั่นแหละ ก็อาจจะมีลื่นกว่านี้นะครับ ผมจะซื้อรุ่นที่มันดีกว่านี้ไปเลย จะได้อัดคลิปสบายๆหน่อย ผมจะได้ไม่ต้องตั้งค่าเกมด้วย ผมจะได้ลื่นๆไปเลยทุกคน เป็นอะไรที่ดีที่สุดละ โอ้ย แม่ง เร็วๆๆๆ จะได้เล่นคาบุโตะละ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวมันก็จะกลายร่างนะทุกคน เป็นร่างที่สอง ผมลืมแล้วมันเรียกว่าอะไร ช่างมันเถอะ แต่ถ้าเป็นของพวกมาไซเดอร์ก็จะเรียกว่า Cast Off อันนี้คือ Clock Up ทุกคน ไอความเร็วคือ Clock Up สำหรับคนไม่รู้นะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนสำหรับคนไม่รู้ เมื่อไหร่พี่เทพจะมาเนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมเอา part เดียวก่อนนะ part ของพี่เทพ ผมจะรีบจบเลย มาข้ามเลยแน่พี่เทพมาละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังโดนยังนะยังนะผมจะยังไม่ใช้ร่างนะเอาหนึ่งนะ โอ้ยโอ้โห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  ผมจะยังไม่ cast off โอเค เหลือตัวใหญ่ละ อันนี้คือ cast off นะทุกคน จะเป็นการถอดเกราะออก cast off อย่างเท่ <laughs> อันนี้เด็กเส้นผมนะ คาบุโตะเด็กเส้นผม เรียบร้อย ผมจะให้ดูแค่ของคาบุโตะตอนนี้นะฮะ ให้ดูครั้งเดียวแล้วก็ผมจะข้ามเลยแล้วฉากหลังๆผมจะข้ามเลย จะข้ามออกไปเลย Rider Kick สักที ทุกคน ถ้าไม่ตายผมก็จะให้ดูรอบเดียวนะ รอบนี้รอบเดียวแล้วก็รอบที่เหลือผมจะข้ามหมดเลย เพื่อความเร็ว เราจะไม่มาเสียเวลาดู ยกเว้นแต่ถ้าเป็นเนื้อเรื่องอื่นนะทุกคน ถ้าเป็นเนื้อเรื่องอื่นผมจะให้ดู ก็คือเนื้อเรื่องอื่นก็คือหมายถึงว่าสมมติด่านหนึ่งด่านแรกมาเล่นตัวอื่นอย่างนี้ปุ๊บ แล้วพอไปด่านหนึ่งมันก็เปลี่ยนตัวไปเรื่อยเป็นด่านเปลี่ยนตัวละครไปหลายๆฉาก นั่นแหละผมก็จะไม่ข้าม แต่ถ้าตัวไหนมันซ้ำผมจะข้ามทันที เอาแบบนี้ดีกว่า อย่างเท่อะ โอ้อัดแค่นี้ก็5 นาทีแล้ว ถ้าอัดเต็มคลิปมันจะกี่นาทีวะเนี่ย เพิ่งผ่านด่านแรกเอง โอ้โห5 นาทีเลยเหรอ ด่านที่เหลือมันจะกี่นาทีวะเนี่ย เฮ้ย เจอกับดาบี ดาบี ได้เวลาด้วงกับผึ้งเจอกันละ ถ้ามันสโลว์ถ้ามันจะมีเสียงสโลว์มั่งหรือเกมสโลว์ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ไปเอาเสกก่อนเลย พวกเสกแม่งชอบเสือก เสือกเรื่องชาวบ้านเหรอเสือกเรื่องชาวบ้านเหรอ เนี่ยมันลุมมันทุกคน เกลียดแม่ง ชอบลุม ชอบลุมเหรอ อุ้ย แตกหนึ่ง อุ้ยเดอะบี แม่งเอ้ยเดอะบี มันไส้แม่ง อันนี้เรายอมเสียไปครับเรายอมเสียไปเถอะไม่เป็นไร เพื่อเกมที่ไวขึ้นมันจะคุ้มค่าทุกคน อุ้ยแม่ง One ไป two three เพื่อความเท่ <laughs> หมดสภาพไปน้อง <laughs> รอบนี้เราเจอกับเกรกนะทุกคน เป็นแมงปอ เหี้ย อันไหนอันไหน สักที <coughs> โอ้ย ขอสักที อุ้ย อะชึบ โอ้โห ไม่โดนเลย เอ้ย อุ้ย แม่งยิงสวน ไม่ให้เล่นหรอก ไม่ให้เล่นหรอก ไม่ให้ แม่งเล่นหรอก เอ้ยช็อตยังสวย ช็อตยังสวยเมื่อกี้โอ้โห สมแล้วเป็นพี่เทพ ถ้าเจอคนเล่นเทพมันก็เทพตาม แล้วถ้ายิ่งคนเล่นแม่งมีเด็กเส้นเป็นคาบุโตะมันก็ยิ่งเทพกว่าเดิม <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วแต่อันนี้ผมพูดเล่นๆนะ มันคือคุณต้องเข้าใจครับมันเป็นทำไงคนดูต้องเข้าใจผมมันเป็นเกมเก่าที่ผมเคยเล่นตอนเด็กไง มันก็ต้องมีความเคยชินอยู่แล้วเรื่องปกติ ก็เหมือนตอนผมเล่นเกมอุลตร้าแมนเน็กซัสอะแบบนั้นเลยมันเป็นความเคยชินสมัยเด็ก เพราะงั้นก็ไม่แปลกถ้าจะเล่นเก่ง โอ้ย ฟึบ โบ๊ะบะ ไปหาก่อนดีกว่า ตูม อีกทีนึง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  โอ้โหหมดเวลาก่อน แม่งเอ้ยเกือบตีละ อ๋อกูต่อยเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยซาวซอสแม่งคอกอัพ ไม่ได้เห็นฉากเนี้ยน่าจะอันนี้น่าจะจบเพราะซาวซอสผมว่านะ ฟืบ <laughs> ดูบอทแม่งแบบโหท้อกับบอทมากเลย ไม่นะทำอะไรลงไปซาวซอส ทำอะไรลงไป บอกไว้บอกไว้เอ้ย อุ๊ย กาดแตกเฉย อันไหนอันไหน กาดแตกนี้ก็สวย จบอย่างนี้แหละมา หลังจากนี้ก็จะเป็นตามเรื่องทุกคนซาวซอสมันก็จะ ไอ้นี่กลายเป็นเวิร์ม กลายเป็นเวิร์มแมงป่อง เรียบร้อย และเรื่องที่6ได้เวลาแล้ว ไฟ ปึ๊บ หลบได้ฟึบ โอ้ย โอ้ย แม่งเอ้ยไปชินปุ่มสี่เหลี่ยมเอ้ย เฮ้ย โอ้แม่งเอ้ยผมใช้ไม่คุ้มเลย ไม่นะอย่าแพ้นะอย่าแพ้นะอย่าแพ้อย่าแพ้อย่าแพ้ เริ่มกลัวตัวเองแพ้แล้วเนี่ยแม่งเอ้ย เฮ้ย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  โอ้โห แม่งเอ้ย <laughs> เอาไว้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 ทุกคนเอาไว้เอาไว้ โอ้ speedrun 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 ปึ๊บ อุ้ยแม่งรู้ทัน ไอ้บอท เจ้านี่เจ้านี่ เฮ้ยจับอีกแล้ว แม่งบล็อกเก่งจับเก่งอะไรบอท Rider Kick โอ้ย ตายไปตัวหนึ่งไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไม่ <laughs> เป็นไรหรอกมั้ง อันนั้นผมติดเล่นแล้วพลาดจริงอันนี้ยอมรับว่าพลาดเลยไอ้ติดเล่นน่ะไม่อะไรมากแต่ว่าไอ้พลาดเนี่ยยอมรับว่าพลาดจริง แม่งเอ้ย ว่าถ้าเสียงผมเบาก็ขอโทษด้วยเพราะว่า หูฟังผมพัง ผมต้องถอดหูฟังแล้วก็มาแคสเนี่ย ด่านที่7 kabuto กับไอตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้แต่มันอยู่ใน The Movie ผมจำชื่อแม่งไม่ได้ โอ้ย เกลียดไอพวกเสกจังเลยแม่งมันชอบสแปมไอปุ่มนั่นปุ่มเดียวเลย นี่ โอ้ เอา หมั่นไส้แล้วนะหมั่นไส้แล้วนะหมั่นไส้แล้วนะ แตกหนึ่ง แตกสอง แตกสาม โอเค จบด้วยความเร็ว เดี๋ยวรอผมมีโทรศัพท์ใหม่มันอาจจะได้ลื่นกว่านี้ ต้องรอทุกคนมันนานหน่อยแต่ก็ต้องรอ ปัจจุบันก็ต้องดูอย่างนี้ไปก่อนทุกคน ไอตัวนี้ก็เดอะมูฟวี่นะผมบอกก่อน ฟึบ โอเค บึ้ม ต้ม <laughs> ก่อนตายยังจะพูดมากด้วยนะสุดยอดจริงๆ โอ้ยต้องมาเจอกับแม่งเงี้ยด่านที่9ผมเกลียดแม่งชิบหายเลย อุ๊ยอุ๊ยชิบหายแล้ว สวยงามกามิ ตึงๆเลย โอ้มันหลบเก่ง เฮ้ยชึบ โอ้โห เฮ้ย เกินไปเปล่าวะ อู้มันไฮเปอร์อีกแล้ว เฮ้ย โกงชิบหายเลยแม่ง ช็อตสวยอีกแล้ว เฮ้ย เกือบแล้ว อันนี้คือ kamen rider กาแท็กนะทุกคน คนสวมใส่ชื่ออากามิอาราตะ เฮ้ย ตัวท้ายแล้ว ตัวท้ายแล้ว คลิปนี้น่าจะ 20 นาที ไม่ก็ 21 นาที อุ๊ย อุ๊ย โอ้โห เปิดมาก็ โอ้โห โอ้โห ชึบ ปูลัสกา เฮ้ย ปูลัสกา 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 ปู อ่าฮะ เรียบร้อยกู เอ้ย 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 ไหนๆก็ปิดท้ายแล้ว ขอสักทีเถอะ ปล่อยให้คนดูดูหน่อย ช็อตปิดท้ายให้ขอเท่ๆ การคอ ตุ้ม เขาเท่ เขาเท่อะ <laughs> คุณย่าเคยพูดเอาไว้ <laughs> เอายังไม่จบเหรอ เอาแสดงว่าคิดผิด <laughs> โอ้แม่งเอ้ยอุตส่าห์ปล่อยให้ดูคิดว่าจะจบซะละ ลืมไปลืมพันคอปเปอร์คลิกคอปเปอร์เลย แม่งเอ้ย จบกัน เอาไปทุกคน ดูไปก่อน อันนี้ขอโทษครับผมลืมตอนแรกคิดเป็นด่านสุดท้ายแล้วไปชินกับตอนเล่นเบรฟเอ้ยเบรฟเฮีย เกรกชินกับตอนเล่นเกรกแน่เลย มาดิ โถ คิวจะแน่ จอก <laughs> ยังไม่จบโอ้ แย่ละ20 นาทีกว่าแน่เลย โอเคอันนี้น่าจะด่านสุดท้ายแล้วมั้งดาร์คคาบุโตะ แล้วเราก็เล่นเป็นไฮเปอร์คาบุโตะ ลากของคมๆเปลี่ยนโหมดเอาโหมดดาวดีกว่า มันน่าเกลียดเกิน บล็อกบล็อกบล็อก โอเคโอเคโอเค แย่ละ เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ชาร์จสับ สับเรียบร้อย อันนี้ปิดฉากเลยอะเท่ๆ อันนี้เป็นคาบุโตะไฮเปอร์ นะทุกคน จบอย่างสวยงาม น่าจะจบนะ ถ้าไม่จบอีกโกรธจริงๆนะเนี่ย <laughs> ทุกคน เดี๋ยวผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ซึ่งเดี๋ยวพอ part หน้านี่เลย เราก็จะเล่นรวมไอ้นี่ตัวละครอื่นด้วย ไว้เจอครับ หายตัว <laughs> หยอกหยอก